เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับฝึกฝนกำเนิดพลังเป็นฝึกฝนกำเนิดธาตุนะ โดยตัวนี้มีบอสแค่เพียงตัวเดียวนะครับ ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทำ damage ใส่เรานะครับทำให้ damage ศัตรูทั้งหมด 300% แล้วก็ชาร์จพลัง เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง1 turn ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับ เราที่จะเล่นอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของสภาพอากาศก็คือ พายุโหมกระหน่ำโอกาสที่เราจะได้เล่นซ้ำ turn นั้น 10% นะครับ เหมือนหมาลมเลย ทางด้านของตัวเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะเล่นเป็นเซตเดิมนะครับ นี่เซตนี้เลยนะครับ เซตดั้งเดิม e-sport นะ เช็ควงแหวนก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ ก็สำหรับใครที่ได้แต้มเก็บตันแล้วเนี่ยก็ happy ด้วยนะครับ สบายๆนะครับ ก็เป็นดูด turn ก็ได้มั้ง สำหรับใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยก็อย่าลืมเก็บกันให้ครบนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แต่ก็เล่นทีมแบบแค่มาเอาแต้มกิจกรรมเฉยๆนะ เพราะว่า มันครบไปหมดแล้วนะครับ มันครบไปหมดแล้ว สุดขาวครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ไปเล่นกัน วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ว่าจะใช้ตัวที่ อยากลองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอตีรอบแรกไปก่อน รอบ2ค่อยใช้ตัวที่ อยากจะทำแล้วกัน ใครที่ตีได้ไปแต้มเยอะๆแล้วก็ ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วนะ ชิวๆ นะครับ แล้วก็ตีเหมือนเดิม
为什么你不敢直视我？
บัฟเบนจาม่า ที่4ครับ แล้วก็ทำ damage นะครับมีทั้งหมด 130 turn เหมือนเดิม
接受圣洁的洗礼。
มีตัวเดียวเนี่ยสบายนะ เวลาเล่นเนี่ยไม่ต้อง แบบ fix อะไรมากมายนะครับ ติดหนามไฟ ยิงครับ มันทำ damage ไม่แรงนะ เนี่ย ไม่ได้แบบเป็นตัวที่
治愈权杖，
damage จ๋าๆหรือว่าอะไรนะครับ
我
แล้วก็ใช้ลมขาวลดความเร็วนี่
服从我，好吗？
30% ครับ โอ้ ติดครั้งแรกเลย ถือว่า ปังมากครับ แล้วก็เป็น auto ไปเลย จะเป็นเตะหรือว่าดูดรอบก็ได้นะ
抗拒火环。
ดูดรอบให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันนับเหมือนกัน ทีนี้ก็ perfect แล้วนะ รอบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทำแค่ damage
极恶诅咒，化为灰烬吧！
นี่ครับลดพลังจิต แต่ว่าตอนข้ามไม่ติด Chaos ต้องระวังนะเนี่ย
爆裂吧！
无声袖剑，
治愈权杖，回应我！
โอ้พ่นมาก็ไม่ได้แรงนะครับ
千劫，
ติด โอ้ ติดสับสน4 turn อย่างแจม ไททันคำราม ไททันคำรามนะครับ ไททันคำรามติดรัวๆ
机关不尽，克敌不休，落雨为刃。
เดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะทำ damage ได้ทำลายสถิติรอบที่แล้วหรือเปล่า เล่นไปเมื่อเช้านะครับ นี่ติดหนามไฟ4ระดับก็ stun ไปสิ
你逃得掉吗？如此，
ยิงครับ
当以雷
极恶诅咒，
ยิงก็มา ยิงก็มาโยยิงก็มา
爆裂吧！
敌袭！
ตึมตึมตึมปะดัมปะดัมปึมปึมปะโบกระดึบกระดึมกามีจี
你的影子已经背叛了你。
อีกายายาชิโยโช ชันทูชียา
治愈权杖，
คาราดาตราตรีอาลาปะดุมปึมพิชาอุรุกรุเกเก
回应我！红颜千劫。
หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจัดทีมใช้แบบ basic basic ดูบ้างดีกว่านะ เอาบักหัวแฉกไปใช้พวกนี้นะครับ บักหัวแฉกนะครับ มีสูตรขาว คาถาฟื้นฟู คาถาฟื้นฟูเป็นอันนั้นเอาอาจารย์ใหญ่ไป อาจารย์ใหญ่ใส่แหวนยัง โอเค ทีมที่อยากเล่นนะครับ มา ลุย let's go เมื่อเราอยากเล่นเราอย่าไปกลัวอะไรนะครับ ไม่มีการ buff ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น ล็อก1ล็อก2
你的影子
เปลี่ยนจามาเป็น buff
野性的力量，千秋百花杀。
เกรดไม่พอต้องรอก่อน อันนี้ก็ buff เสร็จแล้วก็เป็นโจมตี
梨花阵。
ยิงได้เลย เดี๋ยวดูที่เรา damage มันจะดีขึ้นแย่ลงแค่ไหนนะครับ ลองแบบเป็น full buff เลย
千劫。
我的脚步
แล้วก็เป็นอันนี้ครับ
不会被阻挡。
ยิงครับ โอ้โห ได้ยิงเบิ้ลครับ
如此，当让风
ติด
吹。
ทัศนียภาพ
影子已经背叛了你。
กระตุ้นบาดเจ็บสาหัสติดด้วย อาจารย์ใหญ่เพิ่ม damage ให้เรา ได้ตีธรรมดาเพิ่มมันก็เป็นข้อดีข้อเสียนะ ได้ตีธรรมดาเพิ่มเสีย turn หนึ่ง turn ครับแต่ว่ามันจะได้เกรดหนึ่งเพราะเหมือนได้เล่นซ้ำ
机关不尽，克敌不休。旋风急袭。
แต่ได้เล่นซ้ำเยอะๆก็ไม่ดีนะครับ คนอื่นไม่ได้เล่น ไอตัวที่ควรได้เล่นไม่ได้เล่นนะครับ damage ก็ขึ้นไวอยู่นะ
如此，
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่ติด
当以雷霆还之。
พวก buff เสริมนะครับ
为什么你不敢直视我？
30% เลยครับ สวยครับ
群狼出击，
แล้วก็ทักษะ1
你逃得掉吗？
auto เลยนะครับ ที่เหลือก็นั่งมองครับ นั่งมองการทำ damage
机关不尽，
ว่ามันจะได้สมกับที่
敌不让风吹散一切阴霾。
ขั้นที่เราคิดไว้ไหม อุ้ย อาจารย์ใหญ่จะตาย เดี๋ยว turn อีก69เลยนะ อย่าตีอาจารย์ใหญ่นะ
好吗？
暴雨梨花阵。
อย่าไปตีอาจารย์ใหญ่นะ ขอร้อง อย่าไปตีตัวอื่นจนเลือดลดต่ำกว่า 20% ด้วย
我的脚步不会被阻挡。
จะไม่ได้อัพอาจารย์ใหญ่เป็นเลือดแน่เลย <laughs> ลืมเข้าไปอัพนะครับ ก็ลืมใส่ตัวละครมาเสร็จก็เล่นเลยอะ
无声袖剑，落雨为刃，群狼出击。
buff หมาครับ damage ก็ ดีใช้ได้อยู่นะ
为什么你不敢直视我？
damage ก็ดีใช้ได้อยู่นะครับ
机关不尽，克敌不休。
อ่ะ มานาศูนย์เป็น auto ครับ ลดพลังจิตฝั่งตรงข้าม ทำให้ติดพวกสถานะง่ายๆนะครับ
如此，
ตอนนี้เขาหลุดจาก
当以雷
Chaos มาแล้วนะครับ
旋风急袭。
ต้องระวังนะ อุ้ยดีตีตัวนี้ ถ้าตีอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ตายแน่นอน มาอีกรอบนึง โอ้โห ตีอาจารย์ใหญ่จริงด้วย
猎狼之威，
โอ้โห damage กำลังสวยเลยอ่ะ
克敌不休。
โอ้โห
服从我，好吗？
หลุดนะครับ เดี๋ยวลองเล่นจนจบเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันพลาดไปแล้วนะ ก็ได้มา 379 บวกอีก 5 แต้มก็เป็น 384 แต้มนะครับ โอ้ ก็ถือว่า damage โอเคดูดีอยู่นะ ถือว่าไม่เร็วนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆแล้วก็คว้าของรางวัลกันไปเยอะนะครับ อยู่ที่ทีมเรามีตัวไหนตัวดีๆเนี่ย ใส่แหวน 50,000 ปลด option ดีๆ ก็ไปทำ damage กันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน 1,332 แต้มนั่นคือแต้มสูงสุดนะครับ ขี้เกียจทำเพิ่มและเหนื่อย ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย